ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เรามาต่อม้วนที่ สอง กันนะคะว่า จากที่คุณแม่เนี่ยนะคะได้มาอยู่ที่สถานีรถไฟแล้วนะคะ
<chuckles>
คุณแม่เนี่ยนะคะท่านกำลังพูดถึงลักษณะรถไฟในสมัยแต่ก่อน <laughs> นะคะอ่ะแล้วแล้วรถไฟลักษณะตัวที่สองเป็นยังไงคะคุณยายคะ
เอิ้นว่ารถอิหยัง
<coughs>
รถไฟ รถเร็ว ตอนนั้นเขาเอิ้นว่ารถ
รถแม่ค้า รถ
รถแม่ค้าน่ะมันสิมาตอนกลางคืน
อ๋อจะมาตอนระยะตอนกลางคืนใช่ไหม
เออ นี่มันจะถึงสุรินทร์ ถึงสำโรงทาบ ถึงศีขอมันก็จอด ถึงกะลันมันก็จอด ถึงสำโรงทาบมันก็
อ๋อแปลว่าตามสถานีต่างๆเขาจะจอดเนาะแต่ทีนี้เป็นถ้าเป็นรถไฟรถรถเร็วล่ะคะ
เออ ๆ แล้วก็จอด จอดให้แม่ค้าลง รถเร็วนี่สำหรับคนขึ้น
อ๋อขึ้นแล้วก็ไปเลย
อืม เขาก็จอดอยู่นำศีขอยามนั้นเขาจอด แต่จอดบ่โดน
อ๋อแป๊บเดียว
คันสิ อือ คันสิจอดถึงประมาณสิบนาทีก็คือ คือในจังหวัด
อ๋อ
เฮ็ดจั่งใดสิ
จอดแป๊บ
เฮ็ดจั่งใดสิขนของลงได้
อือ หมู่ได้เอามาลงตรงนั่งนี่บ่ขึ้น เออ โอ้ รถนั้น
บ่
บ่ได้ เออ
อืม
อีหลีก็ลงทันก็ทัน ลงบ่ทันก็
อาๆก็เป็นอ่าสมัยที่คุณแม่ท่านบอกว่าท่านอายุ เจ็ดแปด ปีนะคะท่านมาที่สถานีรถไฟจังหวัดสุรินทร์แล้วก็รถไฟมีลักษณะเป็นยังไงอะไรแบบไหนนะท่านก็เล่าให้ฟังนะคะ
ซื้อแต่ของ โอ้ตลกเว้ย
แล้วท่านก็มานั่งตอนนี้ท่านก็จะ
เราคนที่มานั่ง
ท่านก็เล่าให้ฟังว่าเออรถรถไฟสมัยนั้นมันเป็นอย่างงี้มันเป็นอย่างงี้นะคะแล้วก็ในบริบท
แลกมาขายอยู่
อ่าสถานีรถไฟน่ะมันมีลักษณะเป็นยังไงนะคะท่านพูดตอนนี้ท่านก็เลยหยุดมาเกือบประมาณสี่สิบกว่าปีมาแล้วแล้วท่านก็
ห้าสิบค่ะ
อ่าเกือบห้าสิบกว่าปีมาแล้วท่านก็ได้มาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลองไปฟัง
เออของเขียน
คุณแม่ดูนะคะว่าอ่าคุณแม่อ่าคุณยายพูดนะคะว่าสมัยแต่ก่อนในบริบทสถานีรถไฟเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร